สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Drive X อีกครั้งวันนี้เรามีคอนเทนต์สุดพิเศษสำหรับสายงานก่อสร้างสายเครื่องจักรหนัก และคนที่ชื่นชอบความทรงพลังของรถขุดระดับโปรเฟชชั่นแนลเพราะในวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ 2026 LiuGong 936E รถขุดรุ่นใหม่ ที่ถูกพัฒนาให้แข็งแกร่งกว่าเดิมฉลาดกว่าเดิม และตอบโจทย์งานหนัก ในทุกสภาพแวดล้อมอย่างแท้จริง ในยุคที่อุตสาหกรรมก่อสร้างกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วผู้รับเหมาหลายราย ต้องการเครื่องจักรที่ทั้งประหยัดพลังงาน ให้กำลังสูงทนทานและใช้งานง่าย ซึ่ง LiuGong ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่โดดเด่นมากในตลาดเอเชียด้วยความคุ้มค่า และเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และ 936E ปี 2026 ก็เป็นหลักฐานที่พิสูจน์ได้อย่างดีว่าแบรนด์นี้ไม่เคยหยุดพัฒนา มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ 936E ก่อนเลยรุ่นนี้ยังคงโครงสร้างที่แข็งแรงตามสไตล์LiuGongแต่มาพร้อมการปรับโครงสร้างเหล็กแบบใหม่ ให้รับแรงได้มากขึ้น โดยเฉพาะช่วงบูมและอาร์มที่ถูกเพิ่มความทนทาน ให้รองรับงานหนักระดับเหมืองแร่งานตักดินขนาดใหญ่ หรือแม้แต่งานก่อสร้างต่อเนื่องหลายชั่วโมงแบบไม่พักโครงสร้างช่วงแชสซีถูกออกแบบ ให้เสริมสมดุล ลดแรงสั่นสะเทือน และให้ความเสถียรเวลาปฏิบัติงานบนพื้นที่ไม่เรียบทำให้ผู้ควบคุมมั่นใจได้ในทุกการใช้งาน ในด้านเครื่องยนต์ 2026 LiuGong 936E มาพร้อมพลังที่มากขึ้น และระบบจัดการพลังงานแบบใหม่ ที่ช่วยประหยัดน้ำมันขึ้นกว่าเดิม เครื่องยนต์ตามมาตรฐานสากลที่ปรับจูนให้มีแรงบิดสูง ให้กำลังต่อเนื่องแม้งานหนัก และยังรองรับมาตรฐานไอเสียใหม่ทำให้เป็นรถขุดที่มีกำลังแรงแต่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกว่าเดิม ระบบไฮดรอลิกก็ได้รับการอัปเกรด ให้ตอบสนองเร็วขึ้นแม่นยำขึ้น และลดการสูญเสียแรงดัน ช่วยให้ผู้ควบคุมทำงานได้รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น พูดถึงห้องโดยสารต้องบอกเลยว่ารุ่น 936E ใหม่ ให้ความรู้สึกพรีเมียม และใช้งานง่ายกว่ารุ่นก่อนมากเบาะนั่งแบบลดแรงสั่นระบบควบคุมแบบจอยสติ๊กที่ตอบสนองนุ่มนวลและพื้นที่ภายในที่กว้างมากขึ้น หน้าจอแสดงผลระบบดิจิทัลแบบใหม่ ช่วยให้ผู้ควบคุมตรวจสอบสถานการณ์ทำงานได้ครบไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิความดันไฮดรอลิกการใช้พลังงานรวมถึง ระบบเตือนเมื่อเกิดความผิดปกติทำให้ลดโอกาสเกิดความเสียหาย และเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ 936E ปี 2026 คือระบบ Smart Operation ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ เป็นพิเศษ ระบบนี้สามารถปรับโหมดการทำงานได้หลายแบบเช่นโหมดประหยัดพลังงานโหมดกำลังสูงหรือโหมดงานละเอียดขึ้นอยู่กับลักษณะของงาน และยังมีระบบ Auto Idle ลดรอบเครื่องอัตโนมัติเมื่อหยุดใช้งานทำให้ประหยัดน้ำมัน และลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ได้มากขึ้น ระบบความปลอดภัยก็ถูกพัฒนาให้สูงขึ้น เช่นกันไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันมุมมองกว้าง 360 องศาไฟส่องสว่างเลดรอบตัวรถ ที่ให้ความสว่างมากขึ้น และระบบเตือนพื้นที่อันตรายช่วยให้ผู้ควบคุมทำงานได้อย่างมั่นใจแม้ในพื้นที่แคบหรือมุมอับสายตา หลายคนอาจสงสัยว่าความทนทานของเครื่องจักรหนักจาก LiuGong นั้นเป็นยังไง ต้องบอกเลยว่า 936E รุ่นนี้ผ่านการทดสอบ ในสภาพงานจริง ทั้งบนพื้นหินพื้นโคลนและงานต่อเนื่องยาวนานหลายชั่วโมงตัวรถถูกออกแบบ ให้ทนทานต่อสภาพอากาศและการใช้งานที่โหดร้ายทั้งความร้อนฝุ่นหนัก และแรงสั่นสะเทือนต่อเนื่องชิ้นส่วนถูกออกแบบ ให้มีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้นและซ่อมบำรุงง่ายอะไหล่เข้าถึงได้สะดวก ซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งของแบรนด์ LiuGong อยู่แล้ว อีกเรื่องที่น่าสนใจคือ 936E มีระบบเชื่อมต่อข้อมูลออนไลน์ ช่วยให้ผู้ควบคุม หรือผู้จัดการไซต์งานสามารถเช็คข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้เช่นชั่วโมงการทำงานระดับน้ำมัน สถานะเครื่องยนต์ และประสิทธิภาพ โดยรวมทำให้บริหารจัดการเครื่องจักรได้ดีขึ้นมาก ลดค่าใช้จ่ายด้านการซ่อมบำรุง และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของไซต์งานได้จริง สำหรับงานที่ต้องการความมั่นคงสูงเช่น การยกหินหนักการขึ้นดินมุมลาดชัน หรือการขุดลึกแบบต่อเนื่องรถรุ่นนี้ก็ยังทำได้ดีมาก เพราะมีระบบถ่วงน้ำหนักใหม่ และโครงสร้างใต้ท้องรถที่แข็งแรงกว่าเดิม ผู้ควบคุมไม่ต้องกังวลเรื่องการเสียสมดุล หรือพลิกตะแคงง่าย โดยรวมแล้ว 2026 LiuGong 936E ถือว่าเป็นรถขุดที่ตอบโจทย์ครบทุกมิติทั้งพลังความทนทานเทคโนโลยีอัจฉริยะ และความสะดวกสบายของผู้ควบคุมเหมาะกับทั้งบริษัทก่อสร้างงานเหมืองงานถมดิน หรือผู้รับเหมาที่ต้องการเครื่องจักรที่ใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานและคุ้มค่าในระยะยาว ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังมองหารถขุดที่ทนทานประหยัด และเทคโนโลยีทันสมัยอยู่รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จากช่อง Drive X อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรหนักรุ่นใหม่ๆ ที่เราจะนำมาให้ชมกันอีกในอนาคตเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ